อ้าวสบายดีทุกคน ตอนนี้ก็เราเดินทางเข้าป่าทุกคน พอดีกลับมาบ้านก็เมื่อเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนแหน่จักหน่อยหนึ่งนะ แต่ก็มื้อนี้ ว่างๆแล้วทุกคน ลบขึ้นไปส่วนทีมงานเฮานี่ ยังพากันติดเวียกอยู่ พันแหนดนี่ก็ อาณาเขาทุกคนวันเขา อ่า แล้วก็ ส่วนอีกทีมงานเฮานี่ก็จัก ไปใช้แต่ยังมีอยู่อยู่เทิงนี่ก็มี ช่วงนี้ ทีมงานเฮาเอารถไถมาทุกคนแต่ว่าเขาชวนเฮามาตั้งแต่มื้อ วานนี่แหละ แต่พอดีเฮาคาเวียก เฮาก็เลยบ่ได้มานำ และบัดนี้แล้วเวียกแล้วเฮาก็เลยตามไปนะ บ่ฮู้ว่า สิได้อยู่กับทีมงานหรือว่าอยู่ผู้เดียวทุกคน หรือว่าทีมงานอาจจะเดินทางกลับแล้วหรือบ่ ก็อันนี้เฮาก็ยังบ่จัก เพราะว่าเพิ่นมาเห็นโทรมาบอกว่ามีเวียก แต่จักเมื่อหรือยังนะฮะเดี๋ยวอะไรก็ติดตามรับชมไปนำกันทุกคน ว่าสิยังเหลืออยู่จักคนอยู่ป่าเนี่ย แสดงว่าตั้งแต่มื้อเฮาลงไปนี่ฝนบ่ได้ตกเลยนะเบิ่งจาก อันนี้ เบิ่งจากน้ำแถวหนถอกหนทางหยังนี่นะ มื้อนี้ มื้อนี้เฮาเอารถลำบากเฮามา อ่า บ่แม่นวิบากดอกลำบากรถลำบาก แต่ก็ง่ายได้ง่ายต่อการขึ้นภูเพราะว่า มันเหมาะ ยางมันก็สิเป็นยางน้ำแล้วก็ตีนก็ ยางมันใหญ่พร้อมทุกคนนะ ลุยไปนำกันบัดนี้ โอ้มานี่มาเจอทีมงานเฮาน่าได้น่าได้ มานบ่
เออมา
เออสิเมื่อแล้ว สิเมื่อแล้วบ่
เออแล้ว
เออ
มาที่นี่ก็แรกแบบตัวได้ตัวนึง
เออ
เอานี่ เราได้เป็นตัวนึง
เออมันเช้าเนี่ยได้
เออ
ได้เมนอีกตัวหนึ่ง
เออ
ไม่ใช่ เบิ่ง
อยู่ไหนพอแล้ว
เบิ่งเบิ่งน้ำแน่ นี่โอ้มันน่ะเลยเนาะ
มาแค่นี้รถรถรถตับกงไม้ปุ๊บ
เออปอโอ้ตัวใหญ่บ่เปิดเบิ่งดู
เยอะตัวไหน
เปิดใน เอฟ ซี เบิ่งดูในพันท้องซาเพิ่นมานเนี่ย
ก็ไม่ ก็ไม่แม่นไม่แม่นมดเถอะนะ
เออ เบิ่งเข้าเบิ่งดู เอา ทอกโซ่เบิ่งดู โอ้ใหญ่อะลิ ได้จังได้จังใด
คือมานี่ล่ะ
เออหมาหุ่มใส่ เลย
มันเอาทำอะไรจนเป็นตลอดชั่วโมงชุดเชงเมื่อยหาแล้วไม่เห็นมัน
อ๋อตัว เบิ่ง
มาเนอไปเฮาอยู่ตลอดไป
ตอบดู เออให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนป๋าโทรเพียงคนมุนกันแท้นี่
โยมาชีโต
อืม โอ้แน่นอนแน่นอน โอ้ ทีมงานเฮาไปใช้เมื่อเมื่อไร
หมอตาตาก็เมื่อละ
เมื่อก่อนเลย
เมื่อ มาบอลมาเอา
เออบอบอนบอเป็นคนมานะ
เออ
เอ
อันนี้ก็เที่ยวผู้เดียวนะ
อ
เมื่อนะวะ
อ่าจะเป็นไร
จะน้อยนี่ฝนตกมานี่
ยากอีก
ยากอีเมื่อยันน้ำลาย
เมื่อ เมื่อไรครับเมื่อใหม่เด้อ เมื่อไรเอารถจักรนะมา
เออ เออ
มืออื่นบุญแล้วเนาะ เผื่อเมื่อนี้มันคำแล้ว
เบิ่งก้อนเมื่อนี่ก็เมื่อไป
เออยันข้าเวียกบ่
เออ เออ
อืมเอาโอเคโอเคโชคดีซะจะแดงมา อันเครื่องอันนั้นเด้บ่ได้เอามา
ไม่ได้ไปก็เลยได้อะไรไปเราไปขึ้นไปเห็นแต่ห้อยรถเขาแล้วยายแล้วก็เลยแวะไปพี่เลย
อยู่ใช่ เออเอา
ไปรถไปเบิ่งตอนแรกๆรถสามสี่คันอยู่ที่ฮัน
โอ้อยู่ในหันนั่นได้
อ่ะ
เออเอาโอเคโอเค
เออ
อ่ะเดี๋ยวสรุปแล้วก็ ซ้ำเฮาเดินทางไปอยู่คนเดียวเพราะว่าทีมงานเฮานี่เดินทางกลับหมดเลย ผู้หนึ่งก็ข้าเวียกเนาะ
เออ
ข้าเวียกแล้วเพิ่นเมื่อก็ทันหันเพิ่นโทรให้บอกไก่ไปเอาแต่ว่า บอกไก่ก็ข้าเวียกคือกันนะ และบัดนี้มีแต่เฮาสิเดินทางขึ้นไปส่วนนายพรานเพิ่นนี่สิกลับไปก่อน เอาโอเคโอเคเอา
เอากลับก่อน
เดินทางเดินทาง อืม โอเคบาดนี่พอพ้นพ้นนี่สิลงแล้วทุกคนพ้นนี่ โอ้เดินทางมาหอนนี่รถติ้นหัวทุกคน <laughs> อ่าโธ่จะเหยียบยังนะ ต้องใจเหยียบตะปูไปจัง โอ้ยสวยเลยสวยเลย สำคัญเฮาบ่ได้ถือสูบแล้วก็ บ่ได้ถือยางมาพร้อม <laughs> เอา เดี๋ยวจะไหนเดินทางกูแหละขึ้นไปหอดวังเขาอยู่ จักเป็นอะไรอันนี้ก็โอ้ย มีแต่ทาทีมงานเอาขึ้นมานะทาพันเนตกับ ให้เพิ่นเอาสูบขึ้นมา แต่คือสิประมาณวันสองวันนู่นเลยนะเอาได้อยู่น้ำอยู่อยู่ผู้เดียวเนี่ยประมาณสองวันนี่แหละทุกคน มาโธ่ อะ ยังหัวทุกคน ตอนนี้เราเดินทางมาหอดจุดหมายเราแล้วทุกคนเดี๋ยวหา เครื่องของเราก่อนที่บ่บ่อนเพิ่นเอาเสียงไว้นะบ่ฮู้ว่าเสียงไว้ไส เดี๋ยวเราเบิ่งกัน น่าสิเอาไว้แถวๆนี่แหละเพราะว่าเราเว้ากันเลย เพราะว่าอุปกรณ์อิหยังนี่เกี่ยวกับ เครื่องใช้นี่เราสิปะไว้อยู่พี่เลยเราบ่ได้ถือเมื่อใด โอ้พี่เจอเลย ทีมงานเสียงไว้นี่นะ อืม โอ้เขาเฮานี่ ถึงหมดเจาะจนหมด แต่เสียดายทุกคนโอ้โห เขาบุกลายนะ อืม เดี๋ยวเฮามาตัวนี้ก่อนเขาที่เฮาเอามาใหม่นะปะไปก่อน หนามันเลย โอ้โห แต่เสียดายนะเขานี่ โอ้ยจะเหมือนมันมาน มาหอดปุ๊บพ้นลงเลย <laughs> อ่า เดี๋ยวเฮาดบกาแฟก่อน แล้วก็เดี๋ยวสิได้ไปหาเลาะทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้ มาก็เดี๋ยวสิเลาะลงไปโซนพุ่นละ เดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งเห็ดเบิ่งฮอนเด้เพราะว่าช่วงนี้ เห็ดออก เดี๋ยวต้มน้ำไว้กินกัน จักเสียงหยังทุกคน หรือว่าเสียงควายบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน เสียงจะคือเสียงอะหยังเด่นนำเนี่ย มาวันนี้ได้ยินเสียงคนอยู่หลุม โอ้ช่วงนี้คนขึ้นมาป่าหลายๆ สงสัยพากันขึ้นมาหาเห็ด น่าสิพักอยู่ในหลุมนะ โอ้มาเจอเลยคันเฮาเหี่ยมื้อนะ โอ้ น่าสิมีคนเก็บขึ้น ขึ้นไว้นะ นี่ก็ไปเลาะมื้อนี้ครับ ไปเลาะรอบค่ำนี่บ่พอหยังทุกคน นี่ ตัวพอกัน <laughs> ตัวมันไปบ่เป็นนะ อืมพอได้กินแรง โอ้ย โอ้มันเน่าขนาด สงสัยมื้อแลงฝนตกอีกแน่เนี่ย ใส่ดินใส่นะ มามื้อแรกแกงเห็ดเพาะใส่กับอันนะ ใส่กับซี้นทุกคน ได้ซี้นมาพร้อมได้มื้อนี้ฮะ มากะ พอดีซี้นงัวเฮาแหละ เฮาตกพูดแล้วก็ มันเหลือหลายนะ เฮาก็ถือมานำกินแหน่เล็กน้อยทุกคน ถือว่ามามื้อแรกบ่อดได้ <laughs> เดี๋ยวสิแกงเห็ดเพาะใส่กับซี้นงัว แกงเห็ดเพาะมันเนี่ย โอ้ย หวานเฮาก็กิดกระดุนอยู่ เดี๋ยวมื้อนี้ แกงซีนใส่กับเห็ดทุกคน โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน แกงเห็ดเพาะใส่กับซี้นงัว ได้กินของแซ่บมื้อนี้ งัวนี่ก็มันบ่แม่นงัวธรรมดาได้งัว ว่าง่ายๆงัวพันปี <laughs> จนมันล้มเองทุกคน แล้วก็ตกพูดนี่นะ ตกพูดก็ เฮาเฮาจงไว้ สามพูดแหละ พอดีโทรไปหา บ่ดอนก็พูนเพิ่นลงไปผู้ใด เพิ่นลงไปเที่ยวอยู่ภาคอยู่ทางภาคใต้พู้นละ ว่าสิให้เพิ่นมาเอาซี้นงัว ปิดไว้ก่อน เห็ดเพาะมื้อนี้เฮาผ่าได้ ผ่าเอา อือฮึ เอาสุกเลยละ โอ้ คักรถนะไปนี่ อะไร แกงเห็ดเพาะนี่ นี่ แกงเห็ดเพาะใส่กับซี้น แกงเห็ดเพาะใส่กับ เนื้องัวพันปี <laughs>
คือเสียงบางนะ คือสิแม่นออกมาหากินพวกหมองใหม่ อืม มากินข้าวนำกันทุกคน คักขนาด เดี๋ยวกินข้าวแล้วจังสิออกไปหาเลาะ หาเลาะการเบิ่งนะ เห็ดเพาะเนี่ย เฮาผ่าก่อน ผ่าแล้วมันเข้าเนื้อเข้าหนัง
อ่ะเวลาเก่าเวลาเดิมทุกคน กินข้าวแล้วก็ฝนฮึบลงมาอีก โอ้แน่นอนแน่นอนอ่ะ เดี๋ยวจังได้ก็สิได้พักผ่อนแล้วทุกคนนะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอต่อไป